เมนูวันนี้เราสั่ง ออส่วน หอยนางรมตัวใหญ่ๆ ร้านนี้เดิม แม่ค้าบอกว่าขายอยู่บนเจริญศรีพลาซ่า เพิ่งจะมาเปิดขายที่ตลาดรถไฟ สถานีรถไฟอุดรนี่เมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วนี่เอง นอกจากเมนูออส่วนแล้วหลักๆก็จะมีเมนูหอยทอด ผัดไทย ปีนี้เรากินออส่วนไปก่อน เดี๋ยวปีหน้าเราค่อยกลับมากินผัดไทยกับหอยทอด เพราะวันนี้ก็จะหมดสิ้นปีแล้ว โอ้ยหอมน่ากินทีเดียว อดใจนั่งรอไม่ไหวเลย ต้องมายืนสูดดม
สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้ว ออส่วนกระทะร้อน
กลับกรุงเทพเมื่อไหร่หนูก็บอกว่ากลับวันนี้
อดใจไม่ได้ชิมไปก่อนละ
ถามไม่เฉย <laughs> บอกจะไปไหน <laughs> บอกไม่รู้
หอยนางรมสด ใหญ่แล้วก็อร่อย ถั่วงอกก็ยังสดสด ดูลักษณะแล้วท่าทางจะไม่อร่อยเพราะว่า กินอย่างเดียวไม่พูดอะไรเลย พยักหน้านี่หมายความว่าไง
สดใหม่เลย
ถ้าเจอเฮียบอกแกหน่อยว่าจะเจอเฮีย